โปรแกรมจิตตอนเช้า ก่อนลุกจากที่นอน สิบห้า นาที ทำท่าสบายๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สามครั้ง เหลือบตาขึ้นขวาบน แล้วก็หลับตาให้เห็นภาพตัวเรามีเงินทองอยู่มากมาย แล้วก็เห็นลูกค้าโอนเงินมาให้ตนเอง เห็นเงินหลั่งไหลเข้ามาทุกๆบัญชี เห็นกองเงินกองทองมากมาย จากนั้น พูดกับตัวเองว่า ฉันโชคดี ฉันเป็นคนขายดี วันนี้ฉันโชคดี ฉันอนุญาตให้เงินไหลมาหาฉันในปริมาณมากๆ ฉันยิ้มด้วยความขอบคุณ ฉันรู้สึกมีความสุข นึกถึงความอุดมสมบูรณ์ คิดถึงเงินทองที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน เพิ่มพูนทุกๆบัญชี ฉันมีความสุขมาก ฉันเห็นเงินกำลังมาถึงฉัน ฉันยินดีต้อนรับเงินในทุกรูปแบบ เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างต่อเนื่อง ฉันเป็นผู้สร้างความมั่งคั่ง ทุกวัน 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 แล้วเงินไหลมาหาฉันทุกทิศทุกทาง ฉันร่ำรวยขึ้น ฉันมั่งคั่งเพิ่มขึ้น ฉันปล่อยให้เงินไหลมาเทมา ฉันเห็นเงิน ฉันเห็นเงิน ร่องรอยหลั่งไหลมา ฉันรู้สึกมีความสุขมากๆ ฉันยิ้มด้วยความขอบคุณ เมื่อนึกถึงความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในชีวิตฉัน การตัดสินใจของฉัน ฉันทำงานได้เงินอย่างง่ายดาย ฉันตัดสินใจได้รับพรจากจักรวาล ฉันยินดีต้อนรับพร ฉันยินดีต้อนรับเงินที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉันด้วยวิธีต่างๆทุกทิศทุกทาง วันนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมกับฉันที่ฉันมั่งคั่ง วันนี้ฉันตั้งใจให้ลูกค้าโอนเงินให้ฉันก้อนโตโต ฉันตั้งใจวันนี้ว่าเงินหลั่งไหลเทมาเป็นก้อนก้อนโตโต ฉันตั้งใจ ฉันยินดีที่จักรวาลต้องการที่จะให้ฉันทุกอย่างที่ฉันปรารถนา ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีทุกสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันมีเงินมากมายและเงินนั้นกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดายและง่ายดาย ฉันดีใจ ฉันขอบคุณ ฉันรักเงิน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ฉันมีชีวิตที่สมบูรณ์และมั่งคั่ง มันเป็นสิทธิโดยกำเนิดของฉัน ความมั่งคั่งมันเป็นสิทธิโดยกำเนิดของฉัน ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ใช่แล้ว ฉันทำได้ง่ายๆ ง่ายดาย เพียงแต่ตัดสินใจ เหมือนกับปลอกกล้วยเข้าปาก ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ฉันมีความสุข ฉันมีความสุขที่จะร่ำรวย ฉันมีอิสรภาพทางการเงินเป็นเรื่องง่ายๆ ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของฉัน ฉันเห็นตัวเองเป็นเศรษฐีมั่งคั่ง ร้อยล้านพันล้าน ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันมีค่าคู่ควรแก่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ การหาเงินเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับฉัน เงินร้อยล้านพันล้านง่ายมากสำหรับฉัน อนุญาตให้เงินหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเป็นเศรษฐีพันล้าน ฉันร่ำรวย ฉันมั่งคั่ง ความร่ำรวยได้แผ่ขยายเข้าไปในทุกอนูเซลล์ของฉัน ซึมเข้าเซลล์ของฉัน ทุกๆเซลล์ หกสิบล้านล้านเซลล์ ในชีวิตฉัน มีโอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุด และฉันทำอะไรก็เป็นไปได้มากที่สุด ฉันมองเห็นความมั่งคั่ง ทุกทิศทุกทาง ฉันเดินไปจักรวาลก็มอบของขวัญให้ฉัน มอบความร่ำรวย มอบความมั่งคั่ง มอบเงิน มอบทองให้กับฉัน ให้ฉันมั่งคั่ง รวดเร็วอย่างง่ายดายและง่ายดาย ฉันมั่งคั่ง ร่ำรวย ฉันเป็นคนขายดี ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความร่ำรวย ฉันคู่ควร ฉันเป็นเศรษฐี ร้อยล้าน พันล้าน ฉันยินดีต้อนรับเงินเสมอ เงินที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทาง ฉันมีความสุขมาก ฉันชื่นชม ฉันยินดี ฉันดีใจ ฉันรักเงิน เงินที่หลั่งไหลเข้ามา ฉันขอบคุณนะ ฉันรักเงินมากๆ ฉันรักเงินมากๆ ฉันตั้งจิตปรารถนา ฉันให้เงินหลั่งไหลเข้ามา เข้าทุกๆบัญชี ฉันต้องการเท่าไหร่ เงินก็ยิ่งงอกเงยเพิ่มขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ฉันยินดี ฉันซาบซึ้งใจที่เงินรักฉัน ฉันก็รักเงิน เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกทิศ ทุกทาง เพิ่มพูน งอกเงย ฉันยินดี ฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความมั่งคั่ง และความเจริญรุ่งเรืองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของฉัน ฉันเห็นลูกค้า ตกลงซื้อสินค้า โอนเงินให้ฉันง่ายดายและง่ายดาย ฉันเป็นคนขายดี ฉันพูดกับใครทุกคนก็ตอบรับว่า yes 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 และโอนเงินทันที ฉันเป็นแม่เหล็กดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้าในทุกๆบัญชี ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าการเงินเป็นเรื่องง่ายๆ ฉันหาเงินง่ายมาก เงินก็เข้าไปอยู่ในทุกอนูเซลล์ของฉัน ฉันมั่งคั่ง ฉันมีความรุ่งเรือง ฉันมั่งคั่ง ฉันรุ่งเรือง ฉันรู้สึกได้ ฉันขอน้อมรับทุกประการ เงินไม่มีขีดจำกัด เหมือนอากาศและท้องฟ้ามีอยู่ทุกที่ ฉันรู้สึกซาบซึ้งใจและขอบคุณที่ได้รับเงินทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันสามารถเสกจิตเนรมิตเงินหลั่งไหลมาหาฉันได้ตามที่ฉันต้องการ เสกให้เพิ่มพูนงอกเงยทุกบัญชี ใช่ ฉันร่ำรวยแล้ว ความร่ำรวยอยู่ขณะของชีวิตของฉัน ฉันคิดเงินก็ได้เงิน ฉันคิดทองก็ได้ทอง ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เปิดรับความเป็นไปได้ที่ให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาฉัน จากทุกทิศทุกทาง ฉันเป็นช่องทางให้ชีวิตของฉัน มีความอุดมสมบูรณ์ และฉันก็ตื่นเต้นที่เห็นคนอื่นได้รับเงิน ฉันมีเงินเพียงพอเสมอสำหรับทุกสิ่งที่ฉันต้องการ เงินทองไหลมาเทมา ฉันมีเงินเพียงพอ ฉันไม่มีภาระผูกพันทางการเงินในตอนนี้และตลอดไป ฉันได้รับเงินมากขึ้นทุกวัน ฉันมีความสุขมากมาย ทุกวันในชีวิตของฉัน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันรักเงิน และเงินก็รักฉัน จักรวาลได้รับคำสั่งของฉันสำหรับเงินมากขึ้น และจะทำให้ฉันเห็น จักรวาลต้องการให้ทุกสิ่งที่ฉันปรารถนา ฉันตัดสินใจมีอิสรภาพทางการเงินอย่างง่ายดายและง่ายดาย ฉันยินดีต้อนรับความอุดมสมบูรณ์ และฉันจะแบ่งความอุดมสมบูรณ์ ความร่ำรวยทั้งหมดของโลกกับคนที่ฉันพบ ยิ่งฉันแบ่งปันความมั่งคั่งของฉันมากเท่าไหร่ ความมั่งคั่งของฉันก็ยิ่งเติบโตมากขึ้นเท่านั้น ฉันรู้แล้ว ใช่แล้ว ฉันรวยแล้ว ฉันรู้ว่าตอนนี้ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ความตั้งใจของฉัน คือให้ทุกคนและตัวฉันเองมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันคือผู้สร้างความมั่งคั่งทุกวันทุกทาง ความมั่งคั่งของฉันเพิ่มขึ้น ฉันให้เงินเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณจักรวาล ค่อยๆลืมตา ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณทุกๆสิ่งที่เห็นรอบตัว และขอโทษ ได้โปรดให้อภัยฉัน ร้อยแปดจบ สำหรับวันนี้ อาจารย์นัน โค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี ใน Inspiration Podcast สวัสดีค่ะ